สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งของเรานี่เองนะคะ จะมารีวิวนะคะ คุณลูกค้ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ กับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ พิงบอกได้เลยว่าได้เป็นบอดี้เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเช็ครายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้ Honda นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็จะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามเก้าหนึ่งแปด นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ คุณลูกค้าของโดยของศูนย์ Honda โดยตรงกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของล้อนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวถังข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุ้งอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ขอบก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะได้เป็นชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหลังมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวบอดี้เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กับสำหรับสาวก Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ติดจองนะคะ รอเจ้าของที่แท้จริงอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda City คันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะ ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้าว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีลำโพงเล็กๆมาให้นะคะ คุณลูกค้าข้างๆนะคะเขามีที่วางสินค้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันเลยว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตรงพวงมาลัยนี้เลยนะคะ เพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะนี่เลยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยออปชั่นของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับ Honda ของเรานะคะ มาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างนะคะ ผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตรงกลางนะคะเขามีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าเบาะนี้ก็คือว่าเรานะคะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ถูกใจนะคะ ฟังก์ชันรุ่นนี้นะคะ ก็แนะนำเป็น Honda City คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คุณลูกค้ามาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะกันเลยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆนะคะ ด้านหลังไม่มีนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่าทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าเราคือได้เป็นบอดี้เดิมๆแท้เดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตก็ได้เป็นน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะลำโพงข้างๆนะคะ แล้วก็มีที่ใส่นะคะ แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะลำโพงเล็กๆอยู่ตรงด้านหลังนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ พอสมควรนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ของเราก็จะมีถาดรองนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งจะเก็บรายละเอียดเสร็จนะคะ คุณลูกค้ายางนะคะ ได้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ คุณลูกค้าถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะซีลนะคะยางก้านมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่ารถของเราคือมันเป็นรถเดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะ ไม่มีนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่ไขไม่ขยับออกที่เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะ สีไม่ถลอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สามเก้าหนึ่งแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda City นะคะห้ามพลาดคันนี้กันเลยทีเดียวนะคะ สีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะลดราคาถูกผ่อนสบายนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูแล้วก็ให้ลูกค้าสนใจกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของตรงคานนะคะ สังเกตจากตัวน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีแท้เดิมจากโรงงานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้ามี warranty จากบริษัทอีกสามสิบวันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไงค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Honda City นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แส สนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ จบทุกคันดันทุกเขตนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนที่ลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing นะคะ มีงบดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีคนค้ำที่เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าบ้านเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า และลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ